ข้าพระบาทก็คลอดบุตรคนหนึ่งขณะที่นางนั้นอยู่ในเรือนเมื่อข้าพระบาทคลอดบุตรได้3 วันแล้วนางคนนี้ก็คลอดบุตรด้วย และข้าพระบาททั้งสองอยู่ด้วยกันไม่มีผู้ใดอยู่กับข้าพระบาททั้งสองในเรือนนั้นข้าพระบาททั้งสองเท่านั้นอยู่ในเรือนนั้นและบุตรของหญิงคนนี้ก็ตายเสียในกลางคืนด้วยเขานอนทับ พอเที่ยงคืนนางก็ลุกขึ้นแล้วเอาบุตรของข้าพระบาทไปเสียจากข้างข้าพระบาท ขณะที่สาวใช้ของฝ่าพระบาทหลับอยู่แล้ววางเขาไว้ในอกของเธอและเธอเอาบุตรของเธอที่ตายแล้วนั้นมาไว้ในอกของข้าพระบาทเมื่อข้าพระบาทตื่นขึ้นในตอนเช้าเพื่อให้บุตรข้าพระบาทกินนมดูเถิดเขาตายเสียแล้ว และเมื่อข้าพระบาทพินิจดูในตอนเช้าดูเถิดเด็กคนนี้ไม่ใช่บุตรที่ข้าพระบาทได้คลอดมาแต่หญิงอีกคนหนึ่งพูดว่าไม่ใช่เด็กที่เป็นบุตรของฉันเด็กที่ตายเป็นของเจ้าหญิงคนที่หนึ่งพูดว่าไม่ใช่เด็กที่ตายเป็นของเจ้าและเด็กที่เป็นของฉันเขาทั้งสองพูดกันดังต่อนี้ต่อพระพักตร์พระราชา ผู้หญิงเวลาจะทะเลาะกันเนี่ยไม่เกรงนะฮะว่าอยู่ต่อหน้าใคร ขนาดอยู่ต่อหน้าพระราชายังทะเลาะกันได้และพระราชาตรัสว่าคนหนึ่งพูดว่าคนนี้เป็นบุตรของฉันคือเด็กที่เป็นอยู่และบุตรของเจ้าตายเสียแล้วและอีกคนหนึ่งก็พูดว่าไม่ใช่แต่บุตรของเจ้าตายเสียแล้วและบุตรของฉันเป็นคนที่มีชีวิตและพระราชาตรัสว่าเอาดาบมาให้เราเล่มหนึ่ง เขาจึงเอาพระแสงดาบมาไว้ต่อพระพักตร์พระราชาและพระราชาตรัสว่าจงแบ่งเด็กที่มีชีวิตนั้นออกเป็นสองท่อน แล้วให้คนหนึ่งครึ่งหนึ่งและอีกคนหนึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วหญิงคนที่เป็นบุตรของตนยังมีชีวิตอยู่นั้นทูลพระราชาเพราะว่าจิตใจของเธออาลัยในบุตร ของเธอว่าข้าแต่เจ้านายของข้าพระบาทขอทรงมอบเด็กที่มีชีวิตนั้นให้เขาไป และถึงอย่างไรก็ดีอย่าทรงฆ่าเสียแต่หญิงอีกคนหนึ่งว่าอย่าให้ฉันเป็นเจ้าของหรือ ของฉันขอทรงแบ่งเถิดค่ะ คนไหนครับที่เป็นแม่ตัวจริง คนที่บอกว่ายกให้เขาไป นี่แหละคือแม่ที่แท้จริงถ้าถามว่าซาโลมอนถ้าไม่ได้ ทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าจะแก้ปัญหานี้ได้ไหม ถ้าชีวิตคุณเองเนี่ยมีคนมาบอกเฮ้ยอันนี้มันของฉัน ไอคนนี้เอาไป อีกคนก็บอกคุณเหมือนกันหน้าตามันเหมือนกันเลยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าสองหญิงแพทย์สยานั่นหมายถึงสองคนนี้เท่าๆกันสมมุติว่ามีคนสองคนคุณนับถือเหมือนกันเลยน่าเชื่อถือทั้งหมด เขาบอกอันนี้ของฉันไอ้นี่ขโมยไป อีกคนก็บอกว่าอันนี้ของฉันไอ้นี่ขโมยไป คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรเป็นของใคร พระเจ้าให้สติปัญญากับท่าน ในที่สุดก็พบแม่ตัวจริงนะฮะแล้วพระราชาตรัสตอบเขาว่าจงให้เด็กที่มีชีวิตนั้นแก่หญิงคนแรกอย่าฆ่าเสียเลยนางเป็นมารดาของเด็กนั้นอิสราเอลทั้งปวงทราบเรื่องการพิพากษาซึ่งพระราชาประทานการพิพากษานั้นและเขาทั้งหลายก็เกรงกลัวพระราชาเพราะเขาทั้งหลายประจักษ์ว่าพระสติปัญญาของพระเจ้าอยู่ในพระองค์ที่จะทรงวินิจฉัยให้ความยุติธรรมจากเรื่องนี้คุณจะเห็นว่า เมื่อสติปัญญาของพระเจ้าเข้ามาเส้นทางของพระเจ้าได้เข้ามา ทำให้คนอิสราเอลทั้งประเทศยำเกรงในซาโลมอน และถวายเกียรติแด่ซาโลมอนถ้าคุณมีปัญญาของพระเจ้าและเดินในทางของพระเจ้า ในที่สุดคนทั้งหลายจะให้เกียรติคุณเขาจะยกย่องคุณ เอเมนสิ่งดีๆต่างๆเดี๋ยวมันตามมาเอง ดังนั้นตัดสินใจวันนี้นะครับอย่าไปเดินในทางกว้างซึ่งคนมากมายเดินแล้วถูกทำลาย แต่ให้เดินในทางแคบเดินในทางขององค์พระเยซูคริสต์ซึ่งน้อยคนนักที่จะพบและเดินไปแต่เขาจะได้พบกับชีวิต ทางของพระเจ้าเป็นทางที่สำคัญมาก พระเยซูทรงเป็นทางนั้น และพระองค์ประสงค์ให้เรา รู้ว่าทางนั้นคืออะไรและต้องการที่จะสอนให้เราเดินไปกับพระองค์ด้วย เราเดินในพระคริสต์เราเดินบนพระวจนะของพระองค์เราเดินในความรักเราเดินในความสว่างและเมื่อเราทำแบบนี้แล้ว ทางของพระเจ้าจะให้ประโยชน์ทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้าคุณจะก้าวสูงขึ้นในทุกๆด้านพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้เตรียมทางที่สูงกว่านี้เอาไว้ ยิ่งกว่าฟ้า กับแผ่นดินห่างกันขนาดนั้น เมื่อคุณก้าวไปในทางนั้น ความมั่งคั่งจะเป็นของคุณ เกียรติจะเป็นของคุณศักดิ์ศรีจะเป็นของคุณสิ่งดีต่างๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะฮะ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะ เราขอเลือกทางของพระองค์ เราขอเลือกทางที่สูงกว่า ทางของมนุษย์ เราขอเปลี่ยนแปลงความคิด คำพูดและการกระทำ เราขอเดินในองค์พระเยซูคริสต์ เดินในความสว่าง เดินในพระวจนะ เดินในความรัก และเมื่อลูกเดินในทางของพระองค์แล้ว ชีวิตลูกจะสูงขึ้นอย่างเดียว จะไม่มีวันตกลง และพระสัญญาของพระองค์จะเป็นจริง เกียรติ ศักดิ์ศรี ความมั่งคั่ง ก็จะเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตลูกด้วยเช่นเดียวกัน ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน มีความสุขไหมครับ สำหรับท่านที่กำลังฟังกำลังชมวิดีโออยู่นะฮะ คุณสามารถพบชีวิตใหม่ได้แต่คุณต้องตัดสินใจเองที่จะให้พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคุณ และหากวันนี้คุณต้องการแล้วคุณพร้อมแล้วขอให้คุณอธิษฐานตามนี้นะครับ พระบิดาเจ้า ลูกไม่สามารถที่จะ ขจัดบาปนี้ออกไปจากชีวิตของลูกได้ ลูกรู้ว่ามีทางเดียวเท่านั้น และพระเยซูทรงเป็นทางนั้นทางเดียว พระองค์ทรงเป็นความจริงและชีวิต ลูกขอติดตามองค์พระเยซูคริสต์ ลูกขอเชื่อในพระองค์และลูกเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ตายเพื่อลูก พระองค์ได้แบกความบาปทั้งสิ้นไปจากลูก และพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย และในเวลานี้พระองค์สถิตอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของ พระเจ้าในสวรรค์ พระเยซูเจ้า ลูกขอรับพระองค์ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตของลูกแต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ลูกขอบพระคุณพระเจ้าด้วยความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมการรับสัจจะของพระเจ้า ด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด ลูกเชื่อด้วยใจ รับด้วยปาก ลูกได้รับความรอดแล้ว ลูกจะไม่ถูกพิพากษา แต่ลูกจะได้อยู่ในสวรรค์กับพระองค์นิรันดร์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมนหากคุณอธิษฐานเป็นครั้งแรก ขอให้คุณส่งข้อความของคุณนะครับมาที่ อีเมล address ตามข้างล่างนี้นะครับเราต้องการที่จะร่วมชื่นชมยินดีกับคุณด้วย และหากท่านที่กำลังฟังอยู่ ท่านมีความเจ็บป่วยในร่างกายพระเจ้าไม่มีพระประสงค์ที่จะให้บุตรของพระองค์ต้องเจ็บป่วย คุณสามารถที่จะรับการรักษาได้เช่นเดียวกันพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อผู้เชื่อวางมือบนคนเจ็บป่วยเขาจะได้รับการรักษาขอให้เอามือของคุณวางในส่วนที่คุณเจ็บป่วย แล้วกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อด้วยกันดังนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เราสั่งให้โรคนี้ ให้เอ่ยชื่อโรคออกมานะครับ จงออกไปจากร่างกายนี้ ร่างกายนี้คือวิหารของพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณที่พระคริสต์ ได้แบกความเจ็บไข้ และหอบโรคไปจากลูก และพระองค์ได้ไถ่ลูกให้พ้นจากความแช่งสาป แห่งธรรมบัญญัติ คือพ้นจากโรคทุกโรค ทั้งที่ระบุและไม่ระบุ ใน ธรรมบัญญัติแล้ว และด้วยบาดแผลขององค์พระเยซูคริสต์ ลูกจึงได้รับการรักษาแล้ว ลูกรับการรักษาจากพระองค์ ขอบคุณพระองค์ลูกหายแล้ว ในนามพระเยซูคริสต์ หากคุณไม่สามารถเดินได้สะดวกผมอยากให้คุณเดินด้วยความเชื่อหากคุณไม่สามารถยืดแขนขึ้นได้ให้คุณยืดด้วยความเชื่อ หากคุณไม่สามารถที่จะขยับคอได้ให้คุณขยับด้วยความเชื่อในเวลานี้ฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานอยู่ในร่างกายของคุณ และเมื่อคุณพบว่าร่างกายของคุณเป็นปกติแล้วได้โปรดนะครับ เขียนมาเล่าให้เราฟัง ตามอีเมล address ข้างล่างนี้เราอยากจะร่วมชื่นชมยินดีกับคุณด้วย ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับขอบคุณพระบิดาเจ้าสำหรับพระวจนะในวันนี้ขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์จะไม่ย้อนกลับคืนสู่พระองค์เปล่าเช่นเดียวกับฝนและหิมะที่ตกลงมารดบนผืนดินและก่อให้เกิดพืชผลเป็นอันมากถ้อยคำของพระองค์จะไม่ย้อนกลับคืนพระองค์เปล่าแต่จะสำเร็จตามที่พระองค์ใช้มาแล้วก่อให้เกิดผลมากมายขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน